สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะวันนี้มาอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 นะคะที่จะเตะในวันพุธที่ 15 มีนาคม 2566 ค่ะซึ่งเป็นเกมตกค้างในสัปดาห์ที่ 7 และสัปดาห์ที่ 8 ค่ะซึ่งทั้งสองคู่นะคะจะเตะในเวลา 2:30 น.ค่ะซึ่งคู่แรกค่ะเซาท์แฮมป์ตันก็เปิดบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ดถ่ายทอดสดทางช่อง True HD 3ส่วนอีกคู่หนึ่งนะคะที่เตะในเวลาเดียวกันค่ะเป็นนัดตกค้างจากสัปดาห์ที่ 8 ค่ะไบรตันพบคริสตัลพาเลซซึ่งก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport 1 และ True Sport 2 ค่ะค่ะและนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะคะของการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในนัดตกค้างจากสัปดาห์ที่ 7 และสัปดาห์ที่ 8 ที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ